บุญต่อบุญสร้างบารมีร่วมกัน เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมะวันนี้ ท่านจะได้ชมการบำเพ็ญบุญบารมี มีการให้ทาน รักษาศีลและภาวนา ณ แดนพุทธภูมิ ซึ่งนำโดยท่านพระครูคุณสารสัมปัน หรือท่านหลวงพ่อจรูญคุณากาโร เจ้าอาวาสวัดป่าหนองหิน ตำบลโบสถ์ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา และท่านยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอพิมายธรรมยุทธ์ด้วย ดังนั้นอาตมาหวังว่าศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย จะได้รับความรู้ จะได้รับสิ่งที่ดี ในการชมดีวีดีธรรมะในวันนี้ ศรัทธาสาธุชนผู้ใฝ่ในบุญในกุศลทั้งหลาย การเดินทางแสวงบุญครั้งนี้ เริ่มวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นวันกลับถึงประเทศไทยของเรา ในการเดินทางครั้งนี้ คณะผู้แสวงบุญรวมตัวกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปเรียบร้อย เพราะศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ตั้งใจมาบำเพ็ญบุญกุศล จนเดินทางถึง แดนดินถิ่นพุทธภูมิลงที่กุกตา นั่งรถจากกุกตาอีกประมาณเกือบสิบชั่วโมงจนถึง พุทธคยา รัฐพิหารประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ พุทธศาสนิกชนทั่วโลกต่างมาสักการะบูชา สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญเป็นหนึ่งในสังเวชนียสถานสี่ตำบล ได้เวลาตีสี่ท่านพระครูคุณสารสัมปัน พร้อมคณะศิษยานุศิษย์ ได้น้อมนำเครื่องสักการะ อันมีผ้าห่มเพื่อที่จะถวาย ห่ม หลวงพ่อพระพุทธเมตตาซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่ประดิษฐานอยู่ภายในเจดีย์พุทธคยา และเครื่องสักการะทั้งหลายมีดอกไม้ธูปเทียน เพื่อที่จะน้อมนำไปถวายณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ท่านพระครูคุณสารสัมปันได้นำคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ปฏิบัติธรรมบูชา มีการเจริญพุทธมนต์ มีการปฏิญาณตนในการนับถือพระพุทธศาสนา
อาราธนาศีล
และสนับสนุนพระพุทธศาสนา
ว่าวิสุงวิสุ
และมีการแผ่เมตตาจิตให้แก่
มะยังพันเต
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สระเนนะสห
ไม่มีประมาณ นับว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยาก ที่จะมีพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ นำพาคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ไปปฏิบัติบูชาในลักษณะนี้ ซึ่งอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุ ในกุศลและเจตนาอันดีทั้งหลายที่ศรัทธาสาธุชน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านพระครูคุณสารสัมปัน ได้นำพาปฏิบัติในครั้งนี้ หลังจากนั้น การปฏิบัติบูชาก็เริ่มขึ้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันสุดท้าย เสร็จภารกิจในการบำเพ็ญบุญกุศลณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาชนะหมู่มาร ก็ได้ปฏิบัติบูชาต่อณสถานที่ที่เชื่อว่า เป็นสถานที่พระพุทธองค์ทรงเสวยข้าวมัทุปายาต ซึ่งข้าวมัทุปายาตนี้ แม่สุชาดาผู้สำเร็จในการขอพร ได้เป็นผู้ถวาย มีเรื่องเล่าว่า แม่สุชาดาทำพิธีบวงสรวงเทวดา ให้นางทาสีคนใช้ไปทำความสะอาดต้นไม้ใหญ่ ซึ่งนางทาสีไปเห็นเทวดา ก็เลยรีบมาบอกแม่ว่าเทวดามาปรากฏกายให้เห็น เมื่อแม่สุชาดารับทราบ ก็เลยนำอาหารซึ่งเป็นข้าวมัทุปายาตไปถวาย และได้สนทนากับพระโพธิสัตว์สิทธัตถะ ซึ่งพระองค์ว่าพระองค์ไม่ได้เป็นเทวดา แม่สุชาดาเลยกล่าวว่า พรอันใดความสำเร็จอันใดที่แม่ได้รับ ขอพรและความสำเร็จนั้น จงเกิดแก่ท่านเถิด เนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย แม่สุชาดาสำเร็จด้วยการขอพรสองประการคือ ให้ได้สามีที่มีฐานะเสมอกัน ให้ได้ลูกชายก่อน ด้วยเหตุนี้แหละแม่ก็เลย ให้พรองค์พระศาสดา ซึ่งสมัยเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นั้น แทนที่ว่า องค์พระศาสดาหรือพระโพธิสัตว์นั้นจะเป็นคนให้พรแม่สุชาดา แต่แม่สุชาดาก็ให้พรในความสำเร็จที่ตนเองได้รับแก่ พระโพธิสัตว์หรือองค์พระศาสดาของเรา วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ที่ท่านพระครูคุณสารสัมปัน หรือหลวงพ่อจรูญได้นำพา คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย บำเพ็ญมหาทาน นั่นคือการถวายผ้ากฐิน ที่วัดไทยกุสาวดี ณเมืองกุสินารามหานคร ซึ่งอาตมาก็ขออนุโมทนาต่อท่านพระครูและ ลูกศิษย์ทั้งหลาย ตลอดทั้งศรัทธาสาธุชนที่ฝากจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆไปร่วมบุญในครั้งนี้ การสนับสนุนวัดไทยในต่างแดนหรือการทำบุญต่างๆนั้น เป็นสมบัติของผู้ทำ ไม่ใช่สมบัติของคนอื่น ดังนั้นขอท่านทั้งหลาย จงสร้างบุญบารมี เพราะบุญบารมีนั้น จะติดตามเราข้ามภพข้ามชาติ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายท่าน ผู้แสวงบุญในทริปนี้คงจำได้ดีว่า เวลาอันควร ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย นำโดยท่านพระครูคุณสารสัมปัน ได้เข้าไปสู่สถานที่ ที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ ที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้ละสังขาร ก้าวบาทก้าวสุดท้ายของพระองค์ก็สิ้นสุดณ สถานที่แห่งนี้ ลมหายใจสุดท้ายก็ หยุดลงณสถานที่แห่งนี้ณสารวโนทยานเมืองกุสินารามหานคร รูปปั้นพระพุทธรูป หรือองค์แทนขององค์พระศาสดานั้น เหล่าชาวพุทธบริษัททั้งหลาย ได้มองเห็น ต่างมีความรู้สึกว่า องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์เพิ่งจะ หลับตาลาโลก จากพวกเราไปไม่นานนี้เอง เราไปอยู่ไหนหนอ เราจึงมาช้า มาไม่ทันเห็นใจพระองค์ มาไม่ทันฟังพุทธโอวาทครั้งสุดท้ายจากพระองค์ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงตรัสก่อนปรินิพพานว่า อย่าประมาท สถานที่ที่ ควรไปสักการะบูชา คือสังเวชนียสถานทั้งสี่ มีสถานที่ประสูติ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรม และสถานที่ ปรินิพพาน ซึ่งบัดนี้เราท่านทั้งหลาย ได้มาถึงแล้ว ไม่เฉพาะนักแสวงบุญชาวไทย ยังมีนักแสวงบุญจากหลายชาติ ผู้ที่มีความศรัทธาเคารพ เลื่อมใสต่อองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่างหลั่งไหลมาด้วย จิตใจ ที่มุ่งมั่นเพื่อสักการะ ต่างมีดอกไม้ธูปเทียน ผ้าขาว ผ้าเหลือง ผ้าอันบริสุทธิ์ เพื่อที่จะมาห่ม พระสรีระ ขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เพิ่งหลับตาลาพวกเราไปไม่นาน ซึ่งเห็นแล้ว ก็ทำให้ ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีต่อหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายท่าน ผู้แสวงบุญในทริปนี้คงจำได้ดีว่า เวลาอันควร คณะของท่านพระครูคุณสารสัมปัน ได้เดินทางไปที่ มกุพันธนะเจดีย์ มกุพันธนะเจดีย์นี้เป็นสถานที่ ที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า การมาณสถานที่แห่งนี้ ให้น้อมระลึกถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งพระองค์ยังมีพระชนอยู่ พระองค์ได้ย่างก้าวพระบาทมาสู่ กุสินารามหานครได้ละสังขาร และพระเพลิงก็ได้เผาผลาญสรีระของพระองค์ณมกุพันธนะเจดีย์แห่งนี้ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่หลายๆท่าน มีความรู้สึกตื้นตันใจ จนบางคน น้ำตาคลอ ไหลออกมา โดยไม่รู้ตัว นั้นคือวันนี้คณะผู้แสวงบุญ ได้ข้ามมาปฏิบัติธรรมบูชาณ สวนลุมพินีฝั่งประเทศเนปาล ซึ่งปัจจุบันนี้ มีเสาอโศกและมหาวิหารมายาเทวี ซึ่งท่านกล่าวไว้ว่าสร้างครอบสถานที่ประสูติ ของพระโพธิสัตว์ สิทธัตถราชกุมาร หรือองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายท่าน ผู้แสวงบุญในทริปนี้คงจำได้ดีว่า เวลาอันควร ได้เข้าไปสักการะ ปฏิบัติบูชาณ วัดเชตวันมหาวิหาร ซึ่งวัดเชตวันนี้ เป็นวัดที่ มีประวัติอันยาวนานเป็นวัดที่ องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจำพรรษาถึงสิบเก้าพรรษา และเป็นสถานที่ที่ เกิดมงคลสามสิบแปดประการ ในขณะเดียวกันนั้นยังมีสิ่ง ที่เป็นองค์แทนพระศาสดา นั้นคือ ต้นอานันทโพ ตามประวัติท่านกล่าวไว้ว่า ประชาชนเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ได้มากราบนมัสการองค์พระศาสดา มาไม่เจอ จนเป็นเหตุให้คณะสงฆ์ประชุม และมีมติให้ไปเอาเมล็ดโพ มาปลูกณ สถานที่แห่งนี้ ซึ่งท่านพระโมคคัลลาได้รับเป็นภาระได้นำเมล็ดโพมาปลูก ณสถานที่แห่งนี้ตรงนี้ และต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ เราชาวพุทธบริษัททั้งหลาย ได้สักการะบูชาอยู่นี้ ก็เป็นต้นที่ท่านพระโมคคัลลานะ ได้ไปเอาเมล็ดมาปลูก เกิน สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ ยังยืนหยัดยืนยงอยู่ เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของ เหล่าชาวพุทธบริษัท เหล่าชาวโลกทั้งหลาย จนถึง ปัจจุบันนี้ ณเมือง สาวัตถีวัดเชตวัน ประเทศอินเดีย มหานาทียิ่งใหญ่ นั้นคือแม่น้ำคงคา ซึ่งเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ เรื่องราวอันน่าพิศวงงงงวย เป็นเหตุให้หลายต่อหลายคนสงสัยและ ได้เดินทางมาดู แม่น้ำคงคา เช้าวันนี้คณะผู้แสวงบุญ จากประเทศไทยนำโดยท่านพระครูคุณสารสัมปัน ได้เดินทางสู่แม่น้ำคงคา การมาสู่แม่น้ำคงคาสถานที่แห่งนี้ เป็นการมาลอยกระทงเพื่อ น้อมบูชารอยพระพุทธบาท และพระบรมสารีริกธาตุที่มีผู้หวังดีแต่เป็นการประสงค์ร้าย ได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาลอยณ แม่น้ำแห่งนี้ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายผู้ มาเยี่ยมชมแม่น้ำแห่งนี้ ต่างได้เห็น การปฏิบัติที่ไม่เหมือนในสถานที่ ที่ตัวเองอยู่ การอาบน้ำแม่น้ำคงคา การเผาศพข้างแม่น้ำ การ ใช้ชีวิตอยู่กับแม่น้ำ ต่างไม่เชื่อ แต่พอมาเห็นจริงๆเราไม่ได้สงสัยเลย ศรัทธาสาธุชนผู้ใฝ่ในบุญในกุศลทั้งหลาย วันนี้ เราได้มาปฏิบัติบูชาณธรรมเมฆสถูป ซึ่งเป็นสถานที่ ที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงยังธรรมจักร ให้เกิดให้สว่าง ในจิตใจของพระภิกษุ นั้นคือฤาษีทั้งห้า ฤาษีทั้งห้านี้เมื่อก่อนเคยอยู่กับพระองค์และทิ้งพระองค์มา เมื่อพระองค์พิจารณา เห็นควรที่จะมาโปรด พระองค์ได้มาโปรด และสถานที่แห่งนี้รัตนะทั้งสามครบนั้นคือ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ ฤาษีทั้งห้ามีอัญญาโกณฑัญญะเป็นประธาน เมื่อได้ดวงตาเห็นธรรมในการฟังพระธรรมเทศนา ท่านได้ขออุปสมบท เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ในธรรมที่องค์พระศาสดาได้แสดงในครั้งนั้นคือ อัตตกิลมัฏฐานุโยค คือการปฏิบัติตนแบบทรมานร่างกายก็ไม่ใช่ทางหลุดพ้น กามสุขัลลิกานุโยค การปฏิบัติธรรมหรือการหมกมุ่งอยู่ในกามคุณทั้งหลายก็ไม่ใช่ทางหลุดพ้น มัชฌิมาปฏิปทาเท่านั้นเป็นทางหลุดพ้น ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ท่านโชคดีมาก ที่ท่านสามารถ เดินทาง ที่ท่านสามารถ มาปฏิบัติบูชาณสถานที่ ที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประกาศพระธรรมจักร ให้เกิดขึ้น จนเป็นเหตุให้รัตนตรัยทั้งสามนี้เกิดขึ้น วันนี้ เราชาวผู้แสวงบุญจากประเทศไทย นำโดยท่านพระครูคุณสารสัมปัน ได้ขึ้นไปปฏิบัติบูชา บนยอดเขาหัวแร้ง หรือยอดเขาคิชกูฏ ซึ่งมีสันฐานเหมือนหัวแร้ง การเดินทางขึ้นไปเพื่อปฏิบัติธรรม ณ มูลคันธกุฏิขององค์พระศาสดานั้น ได้ผ่านถ้ำ ถ้ำพระโมคคัลลานะ ถ้ำสุกลขาตา หรือว่า นิยมเรียกว่าถ้ำพระสารีบุตร คณะผู้แสวงบุญทั้งหลาย ได้หยุดพักและเจริญพุทธมนต์อธิษฐานจิตแผ่เมตตา โดยไม่มีประมาณให้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย จนควรแก่เวลาแล้ว ได้ขึ้นไปทำประทักษิณ ณ มูลคันธกุฏิขององค์พระศาสดา บนยอดเขาหัวแร้ง หรือเขาชิจกูฏ จนครบตามวาระและเวลาอันสมควร จึงได้เดินทางต่อ เข้าไปวัดป่าเวรุวัน ซึ่งเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา
สังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตส สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโต
วัดป่าเวรุวันแห่งนี้เป็นวัดที่ เกิดขึ้น แห่ง โอวาทปาติโมกข์ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสามวันมาฆบูชา เป็นวันที่พระภิกษุหนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบรูปมาประชุมกัน โดยไม่แน่นัดหมาย หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันจาตุลงคสันนิบาต ซึ่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ ดังมีใจความว่า การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การบำเพ็ญแต่ความดี การทำจิตของตนให้ผ่องใส นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่านิพพานเป็นมรมธรรม ผู้ทำร้ายคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่กล่าวร้าย การไม่ทำร้าย ความสำรวมในปาติโมกข์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหาร ที่นั่ง ที่นอนอันสงัด อย่างนี้เป็นต้น คำว่า จาตุลงคสันนิบาตนั้น กล่าวโดยย่อก็คือมีเหตุเกิดขึ้นสี่ประการ นั้นคือ หนึ่ง เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายที่วัดเวรุวัน สอง พระภิกษุเหล่านั้นล้วนอุปสมบท จากพระพุทธองค์โดยตรงด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา สาม พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้บรรลุอรหันต์แล้วทุกๆรูป สี่ เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง กำลังเสวยมาฆฤทธิ์ หรือวันมาฆบูชานั่นเอง การปฏิบัติธรรมในวันนี้ท่านพระครูคุณสารสัมปัน ได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ เจริญพระพุทธมนต์ ปฏิบัติบูชาเหมือนในหลายที่ แต่ที่ไม่เหมือนหลายๆที่ก็คือ มีการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรดา ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ดังเช่นพระเจ้าพิมพิสาร เคยกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้ญาติที่เป็นเปรตณวัดป่าเวฬุวันแห่งนี้
พระธรรมที่พุทธเจ้า แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ อิติปิโส ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปัจจสัง ปุริสยุคานิอัตถโพธิยามุเล
ในการร่วมทิพย์แสวงบุญ สร้างมหาทานในครั้งนี้ อาตมาได้รับความประทับใจ ในคณะผู้แสวงบุญ ในคณะ ที่ร่วมบุญด้วยกันนี้ ดังนั้น อาตมาจึงขออนุโมทนา ที่ให้อาตมาได้มีโอกาส ร่วมจาริกแสวงบุญในครั้งนี้ด้วย ขออนุโมทนาต่อคุณหญิงด็อกเตอร์เบญจวรรณ ไกรกิติภูมิ ขออนุโมทนาต่อ โยมสุดใจตันติกูล ขออนุโมทนาต่อด็อกเตอร์วทัญญู ขออนุโมทนาต่อบริษัทกรีนลีฟนาลันดา และขออนุโมทนาต่อญาติโยมทุกๆคน ที่คอยอำนวยความสะดวกถวายยาและหลายๆอย่าง ซึ่งอาตมาภาพไม่ทราบชื่อโยมจริงๆ แต่การทำดีวีดีชุดนี้ขึ้นมา เพื่อให้เป็นที่ระลึกนึกถึงในคุณงามความดี ที่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมคณะซึ่งนำโดยท่านพระครูคุณสารสัมปัน ได้ไปสร้างมหาทาน ณแดนพุทธภูมิ อาตมาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุญใดกุศลใดที่อาตมาได้บำเพ็ญมา ตลอดทั้งบุญบารมีที่ญาติโยมได้ตั้งใจทำมานี้ จะบันดลบันดาลให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย พร้อมด้วยหมู่ญาติ ประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละพร้อมทรัพย์สมบัติเพื่อที่จะได้สร้างคุณงามความดีต่อไป ตราบสิ้นอายุขัย ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ด้วยเถิด